สวัสดีพี่น้องชาวว่าวนะครับ มาดู ว่าวแสงสีนะครับของคืนนี้นะครับผม ตอนนี้ก็เป็นไฟ สามแบบสามสไตล์นะครับ ตัวบนก็จะเป็นไฟ ตัวใหม่นะครับผม เป็นไฟ ขนาด ห้าโวลต์นะครับ ตัวตรงกลางก็เป็นไฟ สิบสองโวลต์นะครับ ไฟกระพริบสามสีแล้วก็ตัวล่างครับก็จะเป็นไฟสิบสองโวลต์นะครับก็ ความสว่างก็จะจ้านะครับแต่ว่า ค่อนข้างที่จะกินแบตเตอรี่หน่อยนะครับ ไอตัวบนนี่ ถ้าหาถ่านชาร์จดีๆนะครับ อยู่ได้ถึงเช้านะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับวันนี้ว่าจะถึงเช้าไหมครับ ก็ คงจะไม่ได้อยู่ ถึงเช้านะครับ <laughs> ต้องนอนก่อนนะครับเดี๋ยวมาเจอกันนะครับ อีกทีนะครับ เดี๋ยวนี้ลมดีมากครับอำเภอเมือง จังหวัดบุรีรัมย์นะครับผม สวยงามตามท้องเรื่องครับ ดูผ่าน โทรศัพท์หรือ วิดีโอนะครับจะมองอาจจะไม่ค่อยสวยนะครับแต่ถ้าดูด้วยตาเปล่าสวยมากครับ กล้อง สู้แสงไม่ได้นะครับ ก็เลยถ่ายออกมาก็เลยดู ไม่ค่อยสวยนะครับแต่ถ้าไม่เห็นด้วยตาเปล่านะ จะสวยงามมาก โอ้เสียงจุฬาครับ ไอ้เครื่องบินเราไปไหนแล้ว ตกแล้วมั้ง อ๋อยังอยู่อยู่
มันสู้ชีวิต
ลมแรงนะครับน่าจะประมาณ สิบเก้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับอย่างต่ำนะคิดว่านะครับ เพราะลมลมแรงครับ แต่ก็ ไม่เท่าเมื่อวานนะครับเมื่อวานเนี่ยโอ้โห น่าจะเป็น ยี่สิบ ยี่สิบหน่อยๆนะครับ ดึงไม่ลงเลยครับเมื่อวาน ปล่อยคันเบ็ดไปตัวหนึ่งครับว่าวคันเบ็ดขนาดสามเมตรสิบห้าเซนนะครับ ดึงไม่ลงนะครับ แสบมือเลยครับ คืนนี้โอเคมากครับเนี่ย สวยงามตามท้องทุ่งนะครับ คอยดูพรุ่งนี้ตอนเช้านะครับก็เป็นการ จัดมีตติ้งย่อยนะครับก็ตามความสะดวกครับของพี่น้องชาวว่าวครับ ว่างก็มา มีตติ้งพบปะ สังสรรค์ครับตามประสาคนรักว่าว ก็ถ้ามีลมก็ จะได้วิ่งกันเรื่อยๆอยู่ครับ ตอนนี้เป็น เริ่มต้นปีใหม่นะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ก็วันนี้ก็วันที่ เจ็ด นะครับ เจ็ด มกราคม สองห้าหกหก นะครับ ลมดีครับ ต้อนรับ ปีใหม่นะครับ ปี สองห้า หกสิบหก นะครับ คอยดูนะครับ ปีทั้งปีนี้ลมจะเป็นยังไงนะครับ ปลายปีจะเป็นยังไงนะครับ เปรียบปีที่แล้วครับ ลมมาน้อยมาก ลมมาน้อยไม่พอ แถม ลมมาไม่ค่อยเสมอด้วย บางวัน หัวค่ำลมดีหมดตอนตีสามตีสี่อย่างเงี้ยครับ ตีหนึ่งตีสองหมดอย่างเงี้ยครับ บางวันก็ลมแรงกระโชกแรงไปเลยช่วงหัวค่ำ รอดูกันครับว่าปีนี้จะดีกว่าปีที่แล้วหรือไม่ แต่ ออกสตาร์ทดูเหมือนจะดีมากครับปีนี้ แต่ไม่รู้ว่าช่วงปลายปีจะเป็นยังไงนะครับ ก็รอติดตามกัน ต่อไปนะครับผม ไหนจุฬาน้อย แต่มันได้ยินอยู่เนาะเมื่อกี้เนาะ
ได้ยิน
แต่มองไม่เห็นเลย โอ้นั่นเนี่ยนั่นเห็นอยู่ เห็นแล้วเห็นแล้ว ยังไงดำๆ <laughs> เออยังอยู่ยังอยู่ เออ เดี๋ยวเลย ของเขาตื่นมาเห็นติดเขาจะดีใจ
ใช่ไหมใช่นุ่นไหม
ใช่ใช่นั่นแหละถูกต้องนะนั่นแหละ เนี่ยพอมองเห็นอยู่ สายไปสายมานะ กินพื้นที่มากเลยตัวนี้ อ่าโอเคครับผม ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube ช่องเนี้ยนัทบุรีรัมย์ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ ดักนะ เจ๊ะเจ๊ะ